ดินลานมันอยู่หัน
เดี๋ยวมาแข็งแรงแท้
โย มันมีนอนมีหลุดนะเนาะ นี่โอ้ยแมงส่อนก็มี
อืม
นี่เฮ้ยเฮ้ยนี่ผู้ละหัวมัน ผู้ละหัวหน่อยหัวใหญ่หัวหน่อยเฮาก็จะเอาหัวใหญ่
อืม
นี่
มันนี่ดีนาง นี่
อืม
นี่ดีนอมันมาถึง ลามมาถึง
ขุดนำหน่อมันบัดนี้
นี่ผู้ละผู้ละนางนี่หัวใหญ่มันนี่นางนี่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 คือมาทุดผีได้นาง
นี่
อืม
นั่นนี่นั่นหัวนั่นนั่นเนาะนางเนาะ เด็ดออกด้วยลูกนอมันเด็ดทิมโดดนานผู้ละเป็นเครือ จะมาข่อยไหลไหวหวานนี่สิหัง น่ะนี่นี่นอมันเฮ้ยอุ้ยนานโอ้ยกี่ได้ได้คุณบัว น้ำมันนี่มันนี่เฮ้ยนี่นี่น้ำมันนี่นอมัน
เอาไปเฮ็ดของหวานก็แซ่บ
เออพู้นอยู่หน่อ หน่อมันอยู่พู้นทางหลาย
ตัวไหนมีนอนะนางเนาะ
ตัวนี้เป็นขามัน ตัวนี้หัวมันเนี่ย
ก็บ่เอาถุงมานำได้ ไปแว่ล้างน้ำคลอง ความบ่ทันเบิด
ถุงกาโทรศัพท์ พวกนี้ละ
<laughs> บ่แม่นตาเมินเดะนี่
เอาที่บ่เอาตัวนั้นมานำ
หือ
บ่เอาตัวนั้นมา
อือ เมือก็สิล้างคือเก่าหั้นตั่ว ล้างขี้ตมนี่ออกซะก่อน
ล้างมันคือสวยแท้
มาบ่ทันบัดเขาเปิด
เอาถ่ายบ่
ทาแล้วเด้ทาแต่บัดจะลงพู้น
ถ่ายตอนไหน โอ๊ย อย่าคิดเว้าคิดว่าอะไร
มันก็ท่าเบิ่งเอาหั้นแหล้ว
บ้า
น้ำใสใส
คิดกันโหลดได้บาทนี่
เบิ่ง แต่กี้มันมุดเล่นอยู่นี่นะครับ แต่กี้ล่ะไวไวนี่ล่ะก็มุดเล่นอยู่เรื่อยครับผม
อย่ามาถ่ายเอาหัวห่างๆข่อยได้
ลางเทื่อพู้นพากันขึ้นมาเล่นอยู่พู้น ตัวเขาปล่อยลงจากแท็งครับ อิหยังล่ะ อิหยังล่ะ
หึ อิหยังใบตอง ใบไม้
ปลาตอง
ทำไมคุณล่มน้ำ
แล้วก็
กินไปกินมามันเสียเขาได้กินกับเขาว
อืม
มาจะสิลอยไปใส่ยานี่แต่ว่ามันปลาได้พอสิลอย มา เสียงรถมาบ่
อืม รถใหญ่พร้อม
บ่มีอัน
โอ้ เพิ่นเขา เลาขึ้นทางพู้น
คนตลกอบอวน
ฮ้วย ยามแล้งไดนี่
เอาเมื่อเมื่อเมื่อ